เฮ้ยวันนี้เล่น Facebook นะครับผมเห็นมี ad ยิงเข้ามาหาผมนะครับนี่เลยเพจนี้ศูนย์ดำรงธรรมพื้นที่ความหวังพึ่งของประชาชนเฮ้ยมันเหมือนหน่วยงานของรัฐมาดูโลโก้ไหมมี police ด้วยเฮ้ยแต่ทำไมยิง ad ผมสงสัยปกติหน่วยงานของรัฐจะไม่ยิง ad กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะมีคนช่วยกันแชร์อยู่แล้วแต่เพจเนี้ยสงสัยมากแล้วคนติดตามเห็นไหมหนึ่งหมื่นคนถูกใจนะครับเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการหาความจริงให้ดูนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเพจเนี้ยน่าสงสัยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าหรือเป็นเพจของหน่วยงานจริงๆแล้วหน่วยงานเนี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ยินนะดำรงธรรมเนี่ยส่วนมากก็จะดำรงธรรมของจังหวัดแต่ละจังหวัดเขาจะมีศูนย์ดำรงธรรมอยู่นะแต่เนี่ยดูแล้วแปลกๆเราเข้ามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมดูในคอมจะดูง่ายที่สุดนะอ่าในมือถือก็ดูได้นะครับเข้าตามนี้นี่เลยผมเข้ามาพอเปิดตัวเพจเขาแล้วนะเราก็จะเห็นทุกอย่างของเพจเขาแล้วดูลักษณะคือไปก๊อปรูปของสำนักงานต่างๆอ่ะเอามาลงนะครับสร้างความน่าเชื่อถืออ่ะดูนะครับแล้วก็ตำแหน่งก็ในประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ให้เบอร์โทรไว้นะครับเสร็จแล้วผมมากดคำว่าเกี่ยวกับหมวดหมู่เป็นหน่วยราชการเลยใช่ไหมเขาใส่ไว้เห็นไหมใส่เบอร์ลิงก์อะไรเงี้ยเว็บเนี่ยไม่ค่อยคุ้นนะครับตัวนี้นะครับ go th นะครับผมยังไม่เข้านะครับผมมาดูความโปร่งใสของเพจก่อนเลยดูความโปร่งใสก่อนนะครับกดดูตรงนี้นะครับเขาจะมีวันที่สร้างเพจสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามนะครับสักปีที่แล้วนะปีนี้สองพันยี่สิบสี่นะครับก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้เราดูนะครับเพราะว่าเขาจะปิดกั้นไม่ให้เราเห็นนะครับเราก็เอามาดูความโปร่งใสเสร็จใช่ไหมครับมากดดูทั้งหมดนะเราไปดูที่คลังโฆษณาดูว่าเขายิง ad โฆษณาอะไรมาบ้างนะครับนี่ เจอผลลัพธ์อยู่ที่นะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งโพสต์ที่เขายิงอยู่คือโพสต์นี้เห็นไหมเขายิง ad อยู่นะครับก็แปลกๆนะครับอันนี้คือเป็นการยิง ad ซึ่งหน่วยงานของรัฐโดยที่ผมเห็นคือเขาจะไม่ยิง ad นะเรามาดูผู้ติดตามดีกว่าทำไมผู้ติดตามถึงหมื่นคนเลย แล้วไม่มีการเปลี่ยนชื่อเพจด้วยนะครับปกติคือผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยอ่าถ้าเป็นมิจฉาชีพก็จะซื้อเพจมานะซื้อเพจมาเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อแต่อันนี้ไม่มีประวัติการเปลี่ยนชื่อต้องเข้าไปดูถึงผู้ติดตามนะครับ กดคำว่าผู้ติดตามเห็นไหมครับเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยน่าจะเหมือนเหมือนกันเห็นชื่อไหมครับจะไม่ได้ชื่อประเทศเรานะแล้วก็หน้าเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับเปลี่ยนไปเรื่อยนะชื่อจะไม่ซ้ำกันแต่ว่าภาษาไม่ใช่บ้านเราดูแล้วภาษาเวียดนามเป็นการปั๊มละปั๊มไลค์ทำให้น่าเชื่อถือเพจนะครับโปรดระวังเพจพวกนี้นะสำหรับคนที่อาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกไปแล้วมาเห็นเพจนี้บนโฆษณาแล้วหลงเชื่อนะครับก็กลายเป็นหลอกซ้ำหลอกซากอยู่อย่างนั้นนะครับเตือนผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะระวังนะครับเพจติดต่อผ่านเพจหน่วยงานของรัฐแต่อาจจะไม่ใช่เพจของหน่วยงานของรัฐจริงอาจจะเป็นเพจของมิจฉาชีพทำมาหลอกวิเคราะห์ให้ดีนะครับก่อนที่จะขอความช่วยเหลือใครนะครับแนะนำนะถ้าจะขอความช่วยเหลือนะไปที่สำนักงานในพื้นที่ดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ